SailorB
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ไฮสคูลผจญภัยอย่างเรื่อง Swindle จะเป็นอย่างไรเมื่อสองหนุ่มเพื่อนซี้นักเรียนชั้นมัธยมปลาย ได้พบกับกล่องเก่าเก็บเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งมันก็มีการ์ดเบสบอลหายากอยู่ในนั้น ก่อนที่ทั้งสองจะนำมันไปขายด้วยความไม่รู้ทำให้พวกเขาถูกเจ้าของร้านสะสมของเล่นโกงเข้าอย่างจัง และกว่าที่จะรู้ตัวมันก็สายเกินไปเสียแล้ว แถมการ์ดที่ขายออกไปเพียงไม่กี่ร้อยเหรียญก็มีมูลค่าอยู่หลายล้านจนน่าตกใจ ปฏิบัติการชิงการ์ดคืนสุดแสนจะปั่นป่วนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นกริฟฟินบิง หนุ่มชั้นม.6 ท่าทางมั่นใจ เขาเป็นที่รักของเพื่อนทุกคนในโรงเรียน จากที่กริฟฟินมักจะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเพื่อนๆอยู่เสมอ ซึ่งเขาก็มีเพื่อนสุดซี้อย่างเบน เด็กหนุ่มที่ไม่มั่นใจและมักถูกรังแก แต่ถึงอย่างไรกริฟฟินก็สามารถใช้ลูกล่อลูกชน ช่วยเพื่อนให้รอดจากการถูกเล่นงานมาได้เสมอ ที่บ้านของเบนในเย็นวันหนึ่ง จะทำให้เห็นว่าพ่อของเขาเป็นนักประดิษฐ์มือสมัครเล่น ที่ก็คาดหวังให้มือกลอัจฉริยะที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง ชนะการประกวดในอีกไม่กี่วันที่ใกล้จะมาถึงนี้ จากสาเหตุที่ฐานะทางการเงินที่บ้านของเบนไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มีหนำซ้ำแม่ก็ได้พูดเปรยๆว่าบางทีพวกเขาอาจจะต้องขายบ้านหลังนี้ เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายก็เป็นได้ทำให้กริฟฟินที่อยู่ด้วยก็เกิดความเห็นใจเพื่อนรักเป็นอย่างมาก แต่แล้วจังหวะเดียวกัน มือประดิษฐ์ของพ่อก็เกิดลัดวงจร จนมันพุ่งทะลุกำแพงบ้านเสียหายทำให้พ่อจำเป็นต้องขอตัวเร่งนำมันไปปรับปรุง ซึ่งจู่ๆสายตาของเด็กหนุ่มทั้งสอง ก็ได้สังเกตเห็นกล่องเหล็กเก่าเก็บที่ซ่อนอยู่ในกำแพง พวกเขาจึงไม่รอช้าที่จะเข้าไปเปิดดูมันด้วยความตื่นเต้น ก่อนจะได้พบการ์ดเบสบอลรุ่นเก่าที่อยู่ด้านใน โดยที่มันก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีทำให้กริฟฟินที่ได้เห็นเช่นนั้นจึงได้เกิดไอเดีย ว่าสิ่งนี้อาจจะขายได้หลายร้อยเหรียญเพื่อให้เบนได้นำเงินมาใช้จ่ายภายในครอบครัว ประทังวิกฤตชีวิตช่วงนี้ไปก่อน จากนั้นสองหนุ่มก็ได้ลองนำมันไปเสนอขายที่ร้านสะสมของเล่นเก่าในเมือง ซึ่งมันก็มีเจ้าของร้านท่าทางไม่น่าไว้วางใจอย่างคุณสวินเดล ชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ไม่น้อย และเมื่อเขาได้เห็นการ์ดใบนั้นก็เกิดตาลุกวาวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะแสดงท่าทางมีเล่ห์ในไม่สนใจ พร้อมเสนอราคาที่ 100 เหรียญด้วยเหตุผลว่ามันก็เป็นการ์ดเก่าธรรมดาใบหนึ่ง ที่เขาจะยอมจ่ายค่าเสียเวลาให้กับเด็กทั้งสองก็เท่านั้น แต่กริฟฟินที่มองออกจึงได้ต่อรอง จนมันไปจบที่ 350 ดอลลาร์ท่ามกลางความตื่นเต้นของเบน ที่ไม่คิดว่าการ์ดเก่าๆใบหนึ่งจะมีมูลค่าได้มากถึงเพียงนี้ แต่แล้วเมื่อถึงเช้าของวันถัดมา ข่าวการเจอการ์ดเบสบอลหายากของสวินเดลก็แพร่ออกไปทั่วทั้งเมือง มีหนำซ้ำเขายังบอกกับนักข่าวอย่างภาคภูมิใจ ว่ามันอาจจะขายได้ถึง 1.2 ล้านเหรียญหรือประมาณ 42 ล้านบาทเลยทีเดียว จากนั้นกริฟฟินที่ได้เห็นข่าวก็ไม่รอช้าที่จะเร่งไปหาเบนที่บ้านท่ามกลางความสับสนปนเสียดายที่เบนก็แทบจะไปต่อไม่เป็น ทั้งสองเริ่มโกรธที่ตัวเองถูกหลอก แต่เมื่อได้กลับไปขอการ์ดใบนั้นคืน คุณสวินเดลก็ได้กล่าวปฏิเสธ โดยการอ้างบอกว่าเขาได้จ่ายเงินเพื่อซื้อมันไปแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้สองหนุ่มต้องเดินคอตกกลับมาที่บ้านด้วยความผิดหวังเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันแม่ของเบนก็กำลังติดป้ายประกาศขายบ้าน เพราะพวกเขาก็สุดทางแล้วด้วยเหมือนกันทำให้เบนยิ่งไม่กล้าบอกเรื่องการ์ดที่ถูกหลอกเอาไป ส่วนกริฟฟินที่รู้สึกผิดไม่แพ้กัน ก็ได้ตัดสินใจเกิดไอเดีย บอกกับเพื่อนซีว่าเขาจะไปเอาการ์ดนั้นคืนมาให้ได้ จากนั้นเพียงไม่นานกริฟฟินก็ได้เลือกเพื่อนในโรงเรียน 3 คน ซึ่งได้แก่สวนาสาวการละคร ที่เก่งเรื่องการแสดงตีบทแตกเป็นชีวิตจิตใจ ดาเรนหนุ่มอันธพาลที่เด่นเรื่องการใช้กำลัง และคนสุดท้ายอแมนดาสาวป๊อปทีมเชียร์ลีดเดอร์ นักกายกรรมยิมนาสติกมืออาชีพ ซึ่งกริฟฟินก็ได้วางแผนที่จะรวมทีมสำหรับปฏิบัติการชิงการ์ดเบสบอลคืนท่ามกลางความไม่มั่นใจของเบนสักเท่าไหร่ เพราะเพื่อนทั้ง 3 ก็ต่างมีความมั่นใจที่แตกต่างกันออกไป ขณะเดียวกันเมลิซาน้องสาวของกริฟฟินที่ได้สังเกตเห็นการวางแผนของพี่ชาย ก็ได้พยายามจะเข้ามาอาสาขอร่วมมือด้วย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรกริฟฟินก็ได้ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยซึ่งเมื่อชายหนุ่มได้เล่าบอกแผนการที่ต้องการให้กับเพื่อนทั้ง 3 ได้รับรู้ กริฟฟินกับเบนก็ถูกปฏิเสธกลับมาไม่ต่างกัน เบนที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้เสนอที่จะสนองค่าตอบแทนคนละ 25,000 เหรียญทำให้สุดท้ายเพื่อนทั้ง 3 ที่ไม่ค่อยเห็นแก่เงินเท่าไหร่ จึงได้ยินยอมตอบตกลงไปอย่างง่ายดายจากนั้นปฏิบัติการชิงการ์ดเบสบอลสุดล้ำค่าก็ได้เริ่มต้นขึ้นกริฟฟินกับกลุ่มเพื่อนร่วมลงมือระหว่างที่คุณสวินเดลออกจากร้านไปพักกลางวัน จากนั้นอแมนดาก็ใช้ความสามารถด้านการปีนป่ายของตัวเอง เข้าไปปิดสัญญาณเตือนภัย เปิดทางให้เพื่อนทุกคนช่วยกันค้นหาการ์ดที่ถูกซ่อนไว้ภายในร้าน ส่วนสวาน่ากับดาเรนก็ทำหน้าที่ปลอมตัวเข้าไปสร้างสถานการณ์ขัดขวางถ่วงเวลาคุณสวินเดล เพื่อให้เขาได้กลับมาที่ร้านได้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ว่าจะพยายามดึงเกมมากแค่ไหน สวินเดลที่ไม่เคยสนใจใคร ก็แสดงความเย่อหยิ่งและมุ่งตรงกลับมาที่ร้านด้วยความรวดเร็วอยู่ดี ขณะที่กริฟฟินกับเพื่อนที่เหลือ ก็บังเอิญเจอการ์ดที่ถูกซ่อนไว้ในเคาน์เตอร์เก็บเงินของสวินเดลเข้าพอดี แต่มันก็ไม่ทันการ เพราะชายเจ้าของร้านได้กลับมาก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นทั้ง 3 จะหนีออกมาได้ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องพากันหลบๆซ่อนๆอยู่ในร้านกันอย่างชุลมุน ก่อนที่จะได้ยินบทสนทนาการคุยวิดีโอคอลระหว่างสวินเดลกับแอนตัน นักจัดรายการประมูลชาวฝรั่งเศส ที่เขาก็กำลังจะมาจัดอีเวนต์การประมูลที่โรงแรมหรูในย่านชานเมือง โดยการเชิญให้สวินเดลมาร่วมงานนี้ด้วย และเมื่อกริฟฟินได้ยินเช่นนั้น เขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมา ก่อนจะเร่งนำการ์ดเบสบอลที่ขโมยมาได้ย่องกลับไปคืนที่เดิมท่ามกลางความประหลาดใจของเพื่อนๆที่ก็ไม่ทันได้ถามอะไร เพราะในตอนนี้สวินเดลได้ตั้งรหัสรักษาความปลอดภัยล็อกประตูเอาไว้อีกครั้ง ขณะที่กำลังจนหนทางกันอยู่นั้น จู่ๆประตูก็ถูกปลดล็อกออกมาได้เองทำให้ทุกคนสามารถหลบหนีกันออกมาได้อย่างเฉียดฉิว ก่อนที่กริฟฟินจะได้พบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากฝีมือของเมลิซาน้องสาวจอมตื้อของเขา ที่เธอก็ได้เป็นคนแฮกระบบช่วยทุกคนเอาไว้ทำให้สุดท้ายกริฟฟินก็จำเป็นที่จะต้องยอมให้น้องเข้ามาร่วมภารกิจนี้ไปโดยปริยาย จากนั้นชายหนุ่มก็ได้บอกถึงแผนการใหม่ ที่เขาต้องการแก้เผ็ดสวินเดลให้ได้มากกว่านี้ เพื่อที่จะได้การ์ดใบนั้นคืนอย่างขาวสะอาด ส่วนสวินเดลก็จะได้เข็ดหลาบและจะได้ไม่ต้องกลับไปทำเรื่องนี้กับใครอีก ซึ่งพวกเขาก็ได้วางแผนให้อแมนดาสาวป๊อปทีมเชียร์สวมรอยเข้าไปยังบ้านของเอ็ดดี้หนุ่มเนิร์ดบ้านรวยที่ก็ปลื้มอแมนดาแบบสุดๆ โดยการให้เธอเกลี้ยกล่อมขอยืมโมเดลของสะสมหายากของเขา ซึ่งมันก็คือ figure กัปตันไซเบอร์ทอร์ที่มีหัวสีแดงหลุด QC จากการที่ปกติรุ่นนี้จะมีผมสีน้ำเงินเท่านั้นทำให้ตัวที่ผลิตผิดพลาดกลับกลายเป็นของหายากสำหรับเรานักสะสม แถมมันก็มีมูลค่ามากกว่า 80,000 เหรียญ ซึ่งในตอนแรกเอ็ดดี้ก็ชั่งใจที่จะให้อแมนด้ายืม แต่ด้วยการหว่านเสน่ห์ที่แพรวๆบวกกับความคลั่งไคล้ที่อแมนดาดันเผลอหลุดความเนิร์ดออกมาให้ได้เห็น ก็ทำให้ชายหนุ่มได้เสนอขอแลกเปลี่ยนสิ่งนี้กับการออกเดทกับเธอทำให้สุดท้ายทั้งสองก็ได้ดิวตกลงกันไปอย่างง่ายดายท่ามกลางความประหลาดใจของเหล่าเพื่อนในทีม ที่ต่างก็ได้เห็นเหตุการณ์นี้ผ่านกล้องแอบถ่ายที่ติดไว้กับแว่นของอแมนดา โดยที่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นมุมนี้ของเธอมาก่อน จากนั้นสาวป๊อปที่กลับมาเห็นสีหน้าของเพื่อนทุกคน ก็ได้ยอมสารภาพเล่าบอกว่าสมัยม.ต้น เธอเคยมีฉายาว่าแมนดี้มนุษย์กลายพันธุ์ จากความเนิร์ดบ้า comic และหนังไซไฟทำให้เมื่อได้ย้ายโรงเรียนมาขึ้นชั้นมัธยมปลาย อแมนดาจึงได้เกิดความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ จนกลายมาเป็นสาวป๊อปเชียร์ลีดเดอร์ที่ใครต่อใครก็ต่างพากันชื่นชม เพื่อหลบซ่อนความเป็นตัวเองมาโดยตลอดนั่นเอง และมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เพื่อนๆต่างก็เข้าใจเธอมากขึ้นไปอีกด้วย จากนั้นกริฟฟินก็ได้ให้น้องสาวหาข้อมูลของสวินเดลทำให้ได้รับรู้ถึงความขี้โกงที่เขาเคยมีประวัติทำกับคนอื่นมานับครั้งไม่ถ้วน และเพื่อสยบเจ้าพ่อจอมหลอกลวงให้สิ้นซาก กริฟฟินจึงได้วางแผนให้ซาวานาปลอมตัวเป็นลูกสาวจอมเย่อหยิ่งของสวินเดล เข้าไปเช็คอินอย่างโรงแรมหรูตามห้องพักที่เขาได้จองเอาไว้ล่วงหน้า ก่อนที่เธอจะพาเหล่าเพื่อนๆเข้าไปเตรียมวางแผนขั้นต่อไป จังหวะเดียวกันเบนก็ได้สังเกตเห็นพ่อของตัวเอง ซึ่งเขาก็ได้มาแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ที่จัดขึ้นในโรงแรมนี้ด้วยเช่นกัน แต่ก็ดูเหมือนว่ามืออัจฉริยะของพ่อจะยังไม่สมบูรณ์แบบ มีหนำซ้ำเขายังเผลอทำมันรัดวงจร จนทำลายกระจกของโรงแรมพังเสียหายท่ามกลางสายตาผู้คนมากมาย ที่ต่างก็พากันตกใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และมันก็ทำให้เบนยิ่งมองเห็นอนาคต ว่าถ้าหากเขาไม่สามารถชิงการ์ดเบสบอลอามิค่านั้นกลับมาได้ การเป็นอยู่ของครอบครัวเขาก็อาจจะจบไม่สวยเป็นแน่ จากนั้นเพียงไม่นานเมลิซาก็ได้เจาะระบบของโรงแรมและเช็คอินห้องราคาถูกที่สุดให้กับสวินเดลขณะที่อาเมนดาก็ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานเสริมความงามเข้าไปทำสปาให้กับคุณแอนตันนักจัดงานประมูลผู้โด่งดังเพื่อหวังพิมพ์รูปหน้าของเขาลงบนซิลิโคนที่เธอได้เตรียมเอาไว้โดยการอ้างบอกว่ามันคือมาสก์หน้าแบบ baby face อย่างที่คุณแอนตันก็ไม่ทันได้เอะใจอะไรไปอีกด้วยทางฝั่งของซาวาน่ากับดาเรนก็ได้ปลอมตัวเป็นสองพี่น้องชาวต่างชาติแกล้งเข้ามาถามราคาขายกัปตันไซเบอร์ทอหัวแดงที่พวกเขาอยากจะปล่อยให้กับใครสักคนด้วยท่าทางไม่รู้ทำให้สวินเดลที่เห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดีก็ไม่รอช้าใช้กลอุบายหลอกล่อทั้งสองโดยค่าของเล่นชิ้นนั้นเพื่อกดราคาเพราะเขารู้มูลค่าของมันเป็นอย่างดีก่อนที่พวกเขาจะปิดดีลนี้ในราคาเพียงแค่10 เหรียญเท่านั้นท่ามกลางความสะใจของสวินเดลที่ก็ไม่รู้เลยว่าหนุ่มสาวทั้งสองได้เตรียมแผนการเอาไว้หมดแล้วไม่นานอแมนดาก็สามารถนำแผ่นซิลิโคนพิมพ์หน้าของคุณแอนตันออกมาจากห้องได้สำเร็จซึ่งเธอก็ได้ใช้ความรู้ด้านการแต่งคอสเพลย์สมัยม.ต้นแต่งหน้าปลอมตัวให้กับกริฟฟินได้กลายเป็นคุณแอนตันราวกับฝาแฝดขณะที่ทางฝั่งของสวินเดลก็ต้องหยุดชะงักประหลาดใจกับห้องพักเท่ารูหนูที่เขาได้มาอย่างไม่ตรงปกด้วยความงุนงงแต่ไม่ทันที่จะได้สงสัยอะไรเมลิซาก็ได้ปลอมเสียงเป็นโอเปอเรเตอร์ของโรงแรมโทรเข้ามานัดให้สวินเดลไปพบกับคุณแอนตันที่ห้องสปาของโรงแรมเป็นการส่วนตัวซึ่งมันก็มีกริฟฟินที่ปลอมตัวเป็นคุณแอนตันรออยู่ในนั้นและเมื่อทั้งสองได้พบกันสวินเดลก็เริ่มสงสัยกับเสียงแปลกๆชวนคุ้นเคยของกริฟฟินแต่เมื่อเขาได้สังเกตเห็นจมูกอันใหญ่โตเอกลักษณ์ของคุณแอนตันบวกกับการขัดจังหวะของหมอนวดสาวจอมพลังที่กริฟฟินได้จ้างมาก่อนหน้านี้ก็ทำให้สเวนเดลไม่ทันได้มองหน้าชายหนุ่มได้ชัดเจนเท่าไหร่จากนั้นกริฟฟินในร่างของแอนตันก็ได้เล่าบอกถึงลูกค้าของเขาที่หนึ่งในนั้นก็มีนักสะสมผู้ร่ำรวยที่ชอบของแร่หายากเป็นอย่างมากซึ่งเขาก็มีชื่อว่าอีวานโวคอฟนักสะสมแก๊งมาเฟียที่ก็ทุ่มสุดตัวซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้สวินเดลรู้สึกกระหายเงินมากขึ้นกว่าเดิมแต่แล้วจังหวะเดียวกันไอร้อนของห้องซาวน่าก็ทำให้หน้ากากซิลิโคนของกริฟฟินเริ่มละลายไหลเยิ้มจนผิดรูปทำให้ชายหนุ่มต้องเร่งขอตัวจากออกมาเพื่อหลบสายตาของสเวนเดลไปในที่สุดหลังจากนั้นเพียงไม่นานเบนก็ได้แปะหนวดปลอมตัวเป็นพนักงานของโรงแรมไปดูลาดเลาอยู่ที่บริเวณสระว่ายน้ำให้กับอแมนดาที่เพิ่งแอบโรยตัวผ่านช่องแอร์เข้าไปเปลี่ยนหุ่น figure ที่ห้องรูหนูของสวินเดลขณะที่ชายขี้โกงก็เพิ่งหนีออกมาจากมือหมอนวดจอมพลังและบังเอิญได้พบกับอีวานโวคอฟนักสะสมผู้มีอิทธิพลตามคำบอกเล่าของกริฟฟินในร่างของแอนตันมาก่อนหน้านี้ซึ่งเขาก็กำลังพูดคุยกับลูกน้องอยู่ที่สระว่ายน้ำถึงความต้องการที่อยากจะหา figure กัปตันไซเบอร์หัวแดงมาครอบครองเก็บไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัว และเมื่อสวินเดลได้ยินเช่นนั้นเขาก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปเสนอตัวหวังจะขายมันในราคาสูงกว่าต้นทุนตามสไตล์นักต้มตุ๋นมืออาชีพทำให้อีวานจึงได้ให้เวลาสวินเดลไปนำ figure ตัวนั้นมาแลกกับเงิน 80,000 ดอลลาร์ที่อยู่ในกระเป๋าของเขาที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้วจากนั้นสวินเดลก็ได้ใส่เกียร์หมาวิ่งไปยังห้องพักของตัวเองด้วยความตื่นเต้นก่อนจะคว้ากล่อง figure ที่อยู่ในนั้นออกมาอย่างเร่งรีบโดยที่ก็ไม่รู้เลยว่าอแมนดาได้เปลี่ยนตัวหุ่นของเขาเป็นตัวหัวสีน้ำเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีหนำซ้ำเมื่ออีวานได้ของตามที่ต้องการเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอที่จะไม่เปิดมันต่อหน้าสวินเดลส่วนสวินเดลก็ห้ามเปิดกระเป๋านับเงินต่อหน้าเขาเพื่อเป็นการซื้อใจสำหรับการซื้อขายกันในครั้งแรกและด้วยท่าทางน่ากลัวของแก๊งมาเฟียก็ทำให้สวินเดลได้ยอมทำตามคำขอนี้ไปอย่างง่ายดายด้วยเช่นกันแต่หลังจากที่ได้แยกย้ายจากกันออกมาเบนที่อยู่บริเวณนั้นก็ถูกสวินเดลสังเกตเห็นเข้าพอดีซึ่งเด็กหนุ่มที่ทำตัวไม่ถูกก็ได้วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงจากออกมาจนเขาเผลอทำคีย์การ์ดของห้องพักหรูตกอย่างไม่ได้ตั้งใจทำให้สวินเดลที่เห็นเช่นนั้นก็ได้เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวและไม่รีรอที่จะขึ้นไปยังห้องพักตามคีย์การ์ดก่อนจะได้พบกับแก๊งเด็กมัธยมที่ก็แสดงตัวบอกแผนการแก้เผ็ดเขาอย่างไม่เกรงกลัวขณะที่กริฟฟินก็ได้โชว์ figure กัปตันไซเบอร์ทอหัวแดงพร้อมกับเปิดคลิปกล้องวงจรปิดที่ในตอนนี้อีวานกับลูกน้องกำลังออกไล่ล่าตัวของสวินเดลไปทั่วทั้งโรงแรมหลังจากที่พวกเขาได้พบว่าของที่ได้มาไม่ตรงปกทำให้สวินเดลที่ปรี๊ดแตกจึงได้ใช้จังหวะที่เผลอพุ่งตัวเข้าไปหากริฟฟินหวังจะแย่ง figure ที่อยู่ในมือแต่เด็กหนุ่มที่ไหวตัวทันก็ได้ขว้างส่งต่อให้กับเพื่อนคนอื่นราวกับเกมลิงชิงบอลกันอย่างสนุกสนานแต่แล้วเบนที่รนเกินไปก็พลาดท่าโยนมันตกระเบียงห้องพักซึ่งมันก็กระเด็นตกไปอยู่บนเค้กแต่งงานที่เจ้าหน้าที่ของโรงแรมกำลังขนเข้าไปจัดงานเข้าพอดีจากนั้นปฏิบัติการแย่งชิง figure ก็ได้เริ่มต้นขึ้นกันอย่างจ้าละหวั่นขณะที่พ่อของเบนก็ได้สังเกตเห็นลูกชายกำลังวิ่งไปมาอยู่บริเวณนั้นทำให้เขาไม่มีสมาธิในการโชว์ผลงานเข้าประกวดมีหนำซ้ำมือประดิษฐ์ของเขาก็ดันลัดวงจรพุ่งเข้าใส่สวินเดลทำให้ชายต้มตุ๋นกระเด็นไปถูกเลเซอร์ของนักประดิษฐ์คนอื่นตัดผมไปจนแหว่งไม่เป็นท่าก่อนที่ทั้งหมดจะวิ่งกลูกันไปต่อที่ห้องจัดงานแต่งของโรงแรมพร้อมกับความชุลมุนวุ่นวายกันยกใหญ่ซึ่งสุดท้ายสวินเดลก็สามารถชิง figure หัวแดงออกมาได้แต่ก่อนที่เขาจะได้ดีใจ อีวานกับลูกน้องก็ได้โผล่มาจัดการเล่นงานทำให้ figure ต้องหลุดมือกลับไปอยู่กับแก๊งของกริฟฟินและเพื่อนๆอีกครั้ง และก็ดูเหมือนทางฝั่งของอีวานก็จะไม่ยอมลดละมือแต่อย่างใด สวินเดลที่จนหนทางจึงได้ต่อรองขอแลกการ์ดเบสบอลกับ figure เพื่อเอาตัวรอดก่อนที่เขากับกลุ่มเด็กๆจะได้ยื่นหมูยื่นแมวกันทำให้แก๊งเด็กมัธยมก็สามารถนำการ์ดอันมีค่ากลับมาได้สำเร็จส่วนสวินเดลก็ได้ยกมอบ figure หัวแดงให้กับอีวานพร้อมกับถูกข่มขู่จนเขาต้องวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงออกจากโรงแรมด้วยความหวาดกลัวแต่ไม่ว่าจะอย่างไรชายนักต้มตุ๋นก็หอบกระเป๋าเงินออกมาด้วยความสะใจ ก่อนจะได้พบว่าภายในนั้นมีเพียงใบปลิวรูปหน้าของตัวเองที่แก๊งเด็กแสบได้ทำใส่เอาไว้อย่างที่ก็แทบไปต่อไม่เป็นมีหนำซ้ำเขายังถูกเจ้าหน้าที่ของโรงแรมพร้อมกับหน่วยรักษาความปลอดภัยเข้ามาเก็บค่าเสียหายทั้งหมดรวมไปถึงค่าห้องสุดหรูที่มันก็ถูกจองโดยชื่อของสวินเดลไปอีกด้วยท่ามกลางความเจ็บใจของนักต้มตุ๋นที่ดันเป็นฝ่ายถูกหลอกเสียเองอย่างที่เขาก็ไม่สามารถหนีเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกันทางฝั่งของเหล่าเด็กๆในเวลาเดียวกันก็ได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วอีวานคือพ่อของซาวาน่านักแสดงมืออาชีพมากความสามารถที่ก็ถูกลูกสาวไหว้วานขอร้องให้มาช่วยสวมบทบาทเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียพร้อมกับเหล่าเพื่อนนักแสดงด้วยกันจนทุกคนก็แทบมองไม่ออกด้วยความประหลาดใจเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เบนก็ได้นำการ์ดเบสบอลที่บังเอิญเจอในกำแพงบ้านของตัวเองเข้าไปประมูลในงานอีเวนต์ของแอนตันและหอบเงินกลับออกมาได้หลายล้านเหรียญจนเขาสามารถชุบชีวิตครอบครัวอันแร้นแค้นได้สำเร็จซึ่งเบนก็ได้แบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้กับพ่อแม่ไว้ใช้ไปฮันนีมูนอย่างที่พวกเขาก็ไม่เคยทำสิ่งนี้ร่วมกันมาก่อนและเพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับความมีน้ำใจของเหล่าเพื่อนๆเบนก็ได้มอบเงินจำนวน 25,000 ดอลลาร์ให้กับเพื่อนทุกคนตามคำพูดที่เคยได้บอกเอาไว้จากนั้นหนุ่มสาวทั้ง6คนก็ได้พูดคุยกันอย่างถูกคอราวกับพวกเขาได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปโดยปริยายแต่แล้วจังหวะเดียวกันเสียงเล็กๆของเด็กสาวชั้นประถมก็ดังขึ้นด้วยคำร้องขอให้กริฟฟินกับกลุ่มเพื่อนช่วยกันสืบเรื่องนกแก้วสีฟ้าของเธอที่มันก็เพิ่งถูกส่งไปฝากเลี้ยงอย่างร้านดูแลสัตว์แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ได้แจ้งบอกว่ามันได้ตายอย่างไม่ทราบสาเหตุแถมเมื่อไม่กี่วันก่อนเธอก็ได้แอบเห็นว่าเขากำลังขายมันให้กับชายคนหนึ่งที่มาจากลาสเวกัสซึ่งเด็กน้อยก็แสดงท่าทางมั่นใจเป็นอย่างมากว่านกตัวนั้นคือบลูเบอรี่นกแก้วสีฟ้าคู่ใจของเธอเองขณะที่อแมนดาก็เกิดความสงสัยว่านกมันมีมูลค่าถึงขั้นต้องขโมยไปขายกันแล้วหรืออย่างไรเด็กสาวจึงได้ตอบว่านกของเธอเป็นนกแก้วสีฟ้าพันธุ์หายากจากป่าอเมซอนซึ่งมันก็มีมูลค่ากว่า 20,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 700,000 กว่าบาทเลยทีเดียวพร้อมกับสายตาอ้อนวอนขอให้กลุ่มพี่ๆช่วยเหลือเธออีกครั้งจากการที่เรื่องผจญภัยเปิดโปงกลโกงเมื่อครั้งก่อนเป็นที่พูดถึงกันไปทั่วทั้งโรงเรียนทำให้กริฟฟินกับเหล่าเพื่อนๆจึงได้พยักหน้าตอบรับว่าพวกเขากำลังคิดแบบเดียวกันก่อนที่ชายหนุ่มจะได้ตัดสินใจหันมาบอกกับเด็กสาวว่าพวกเราจะเป็นคนช่วยเธอเองและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเราหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ